สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องอำพล channel นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับช่องอำพล channel อยู่ที่ แม่ตะเคียนทองยักษ์สี่ต้นหรือสี่นางนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พามาตามกันต่อนะครับงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคม ปีสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับซึ่งงวดที่ผ่านมามาขอครั้งแรกบ่เข้านะครับวันนี้ก็ ซึ่งมีปิงปองนะครับอยู่สองลูก นะครับน้องแนนมาครั้งนี้ก็ได้เตรียมลูกปิงปองนะครับมาให้แม่ตะเคียน แม่นางทั้งสี่ต้นนะครับในงวดนี้แล้วก็ขอโชคลาภกันนะครับก่อนรับชมคลิปเต็มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องด้วยนะครับ นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่แม่ตะเคียนยักษ์ จะเป็นต้นเป็นหากตะเคียนบ่แม่ เป็น
เป็นเป็นฮาก
จะจะเรียกว่าเป็นหาก
เป็น เป็นโคน
อ๋อเป็นโคนตะเคียนทั้งสี่ต้นเนาะ
แม่น
นะครับผมอยู่ที่ โคนตะเคียนหรือต้นตะเคียนยักษ์ทั้งสี่ต้นนะครับแม่นางทั้งสี่มณีมากับป้าทิพย์ Channel แล้วก็น้องแนนด้วยนะครับวันนี้จะพามาขอโชคลาภนะครับ ต่อนะครับในงวดของวันที่สิบหก กรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มากับแม่ทิพย์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กับป้าทิพย์ Channel แล้วก็อำพล Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ไปแม่เดินเลย นะครับอยู่ใกล้ถนนกับมีเสียงรถแน่ธรรมดานะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวงวดนี้มาขอกันต่อนะครับท่านผู้ชม โอ้ต้นใหญ่เนาะแม่เคยเห็นต้นใหญ่ยังสี่บ่ ตั้งแต่ตั้งแต่เห็นตะเคียนมา แม่นเป็นเงาใหญ่เนาะเบิ่งลำต้นเพิ่น นะครับ ถือว่าต้นใหญ่มากๆเลยนะครับเท่าที่เคยเห็นมา อืม มีทั้งหมดสี่ต้นได้ไหม แม่น อืมไปแม่ย่างไป น้องแน่นเดี๋ยวเอาปิงปองใส่เพิ่นไหมลูก อันไหน
เจ็ดห้าว่านั่น
เจ็ดห้าตรงไหน
นั่นนี่นะพอเนี่ยไปเจ็ดแล้วก็หาข้างล่างพอดี
อืมเดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง
ได้
เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับเดี๋ยวให้น้องแนนนำลูกปิงปองใส่ก่อน นะครับเพราะว่า นำมาให้แม่ตะเคียนทั้งสี่นางใหม่นะครับหลังจากที่ ทางกรมากอะปิงปองบ่ครบนะครับหรือว่า
จากครั้งก่อนน้องแนนกับพ่อก็ได้มาขอกันสองคนเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้น้องแนนกับพาปาทิพย์
แม่
Channel มาด้วย แต่ว่างวดก่อนปิงปองนี่มีแค่สองลูกเท่านั้น เพราะว่าปิงปอง
อืม
เกือบทั้งแบบแปดลูกนี่หายหมดเลย แต่ว่าอยู่ในนี่มีสองเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดนี่แหละจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้น้องแนนได้มาขอกะเลขบ่เข้าเนาะจ้ะก็บอกความจริงเลยก็คือไม่เข้าเนาะมื้อนี้น้องแนนก็เลยตั้งใจจะเอาปิงปองมาให้แม่ตะเคียนใหม่นั่นแหละก็เตรียมมาแล้วน้องแนนคิดว่างวดนี้นะจ๊ะมากับประทีป
แม่น
Channel ด้วยน้องแนนคิดว่าแม่ตะเคียนต้องเมตตาให้สามตัวตรงๆแตกแท้เลยงวดละงวดรัฐบาลไทยงวดสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับไปเดี๋ยวน้องแนนเอาใส่เลยก็ได้ใส่ให้ไหมนะครับท่านผู้ชมเออใส่ผ่านเพิ่นไว้ก็ได้นับทีละลูกนะศูนย์ถึงเก้า
น่ะ
เราก็เช็คเช็คเช็คหมายเลขน้ำน้องแนนว่าครบบ่
ศูนย์จ้ะ
อ่าโชว์ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งศูนย์อ่าใส่ลงไป
ศูนย์ หนึ่งหนึ่งเห็นไหมหนึ่ง
ใส่ลงไปจะได้ครบ
สอง
สอง
สามจ้ะสี่จ้ะห้าอันนี้หกอันนี้เจ็ดจ้ะ
ครับ
อันนี้แปดจ้ะแล้วอันนี้เก้าจ้ะ
ก็เป็นอันว่ามีทั้งหมดสิบลูกนะครับศูนย์ถึงเก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่ะโอเคนะครับเป็นการ
จังสั้นมื้อนี้ขอเลขธูปกับปิงปอง
แมนเอาสองอย่าง
จังสั้นน้องได้ใส่แม่ทิพย์
เรียก
หรือป้าทิพย์ Channel เลือกเลขธูปน้องได้สิล้วงปิงปองเพราะว่างวดก่อนมาปิงปองเพิ่นกะมีแค่สองลูกซึ่งกะ
ได้ บ่ครบ
แม่นจ้ะมื้อนี้ปิงปองครบแล้วน้องแนนได้นำมาตั้งใจจะนำมาถวายเพิ่นเลยก็เลยจะขอล้วงปิงปองกันแล้ว
โอเคจุดธูปเทียนไหว้ก่อนน้องแนนจุดธูปเทียนกราบไหว้แม่ตะเคียนแม่นางทั้งสี่ก่อนนะครับแล้วค่อยขอโชคต่อเป็นปิงปองกับเลขธูปนะครับวันนี้น้องแนนก็จะเสี่ยงทายหยิบปิงปองนะครับขอตัวเลขเด็ดนะครับแม่ตะเคียนทองทั้งสี่ต้นหรือสี่นางนะครับแล้วก็แม่ทิพย์ก็จะเสี่ยงทายหยิบเลขธูปมาจุดขอโชคในงวดของวันที่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
แม่นๆเด้อให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ซาได้ลือทั่วโลกอืมให้ดังๆชื่อเสียงก้องโด่งดังเนาะค่ะ
อืมลมแห้งหน่อย
ลมแห้งบ่น้องแนน อ่ะโอเคนะครับ ติดแล้ว
โอเค ลมแห้งหน่อย สาธุเด้อแม่ แม่ตะเคียนแม่นางทั้งสี่ ลูกหลานได้มาขอโชคขอลาภ มื้อนี้ทางช่องอำพล channel แล้วก็ป้าทิพย์ channel ได้เดินทางมา อยากจะพึ่งใบบุญแม่นแม่ตะเคียนแม่นางทั้งสี่นี่ในงวด สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้แม่ตะเคียนแม่นางทั้งสี่ประทานโชคลาภสามตัวตรงๆให้ลูกให้หลานได้เบิดหนี้เบิดสินมีเงินมีทอง ขอโชคใหญ่ๆ สิบหก กรกฎาคมเด้อแม่เด้อสาธุ
อ่ะ เดี๋ยวจะให้ป้าทิพย์ Channel นะครับ เสี่ยงทาย หยิบเลขธูปมาจุดนะครับ ขอโชคลาภ ในงวดของวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ได้มาแล้วจ้ะ รวยรวย จุดเลย กดตรงนี้ กดตรงนี้ จ้ะ กดลงเลย
ไหมมือเจ้าของนี่แม่เออลอยๆ ติดละตักเลยแม่
ปักนี่ลมด้วยนะ
ตักตักตักใส่โฟมบ่ได้แม่เปื่อย
ลมหนูเคยปักนะ
ใส่กระถางธูปบ่ได้ ตัวไม่ใส่ดินมึง ได้บ่แม่
ได้แล้วได้ได้แล้ว
โอเค
เอ้า
นะครับได้แล้ว อ่ะให้น้องแนนล้วงปิงปอง ครับ เดี๋ยวจะให้น้องแนนล้วงปิงปองนะครับซึ่งวันนี้ครบทั้งหมด
แม่ตะเคียนแม่นางทั้งสี่
ศูนย์ถึงเก้า
งวดก่อนลูกหลานเนี่ยมาล้วงปิงปองแล้วก็จุดเลขธูป แต่ว่าปิงปองนี่มีแค่สองลูก ซึ่งก็หายไปประมาณแปดลูก มื้อนี้ลูกหลานได้นำปิงปองมาดังความตั้งใจที่ลูกหลานอยากจะมานำถวาย แม่ตะเคียนแม่นางทั้งสี่ขอให้เลขธูปก็ได้หรือเลขปิงปองที่ลูกหลานกำลังจะล้วงนี่ออกสามตัวตรงๆสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อแม่เด้อสาธุ
นะครับเดี๋ยวมาลุ้นน้องแนนนะครับล้วงปิงปอง เสี่ยงทายนะครับ ขอตัวเลขนำโชค
ปิ
ลูกแรก
หมายเลขสามจ้ะ
หมายเลขสามนะครับ
สาม
ลูกที่สองนะครับ
หมายเลขเก้าจ้ะ
หมายเลขเก้าสามเก้า
สามเก้า
นะครับ มาลุ้นต่อลูกที่สามนะครับลูกที่สามได้หมายเลข
ห้าจ้ะ
ฮะ
สามเก้าห้า
เอ้า
ป้ายทะเบียนรถน้องแนน
คือตรงกันสามเก้าห้า
อุ้ย
โมเมนต์สิมาอีกสเตตตรงแน่นงวดนี้
สามเก้าห้าน่ะ
สามเก้าห้านะครับปิงปองนำโชคให้โชคใหญ่แล้วนะครับสามเก้าห้าเลขสวยมากๆ
นี่นะเดี๋ยวน้องแนนจับให้
กากระบินมาอีก
ออกแล้วออกแล้ว
ออกออกแล้วออกแล้ว
ออกออก
นี่นะ ออกอีหลีน่ะ
ออกอีหลี
เดี๋ยวแนนจะให้เบิ่งนะ
วันนี้ล้วงปิงปองได้เป็นสามเก้าห้านะครับท่านผู้ชม โอ้โหเลขสวยมากๆนะครับอ่ะโอเคเอาช่วงที่รอเลขธูปสวยเนาะแม่เนาะ
อัศจรรย์เนาะสวยสวยสวย
สวยมากๆเลย
ตรงกับเลขทะเบียนรถเลย
แม่
น่าจะมานะ
ครับมีทั้งหมดทั้งสี่ต้นน้องแน่นพ่อเห็นเหมือนสอยอย่างนอว่างอยู่ตรงหลากตะเคียนนี่ไหมให้น้องแน่นนับให้ เอฟ ซี เบิ่งได้บ่ตรงนี้นี่แม่นี่แม่ว่างอยู่นี่ไหมจักเม็ดนี่หรือว่าเพิ่นจะล่อให้โชค
นี่มา
อืมนับเบิ่งน้องแน่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาตะลูกไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันแรกห้าจ้ะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เป็นสิบสองเม็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ด
อันนี้ห้าอันนี้เจ็ด
อ๋อห้ากับเจ็ดอ๋อคือขาดออกจากกัน
ถูกต้อง
แต่ว่ารวมกันได้สิบสองแต่ว่าเป็นคนละเส้นมีสองเส้นเส้นหนึ่งมีห้าเม็ด
แม่ เส้นหนึ่งมีเจ็ด
เส้นที่สองมีเจ็ดอ๋ออ่ะโอเควางไว้ของเก่าน้องแน่นสาธุจะน้ำเอ้าคล้ายๆเลขหนึ่งแถวน้องแน่น
หนึ่งบ่น่ะหนึ่งหยังหนึ่งนั่นเบิ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
ใส่แต่ว่าเลขหนึ่งนี่ค่อนข้างชัดเจน
นี่อืมนี่พ่อเก้าได้น่ะนี่
ให้เอฟซีเบิ่งนำกัน
หนึ่งเก้า
อืม
หนึ่ง
นั่นนั่นนั่นแต่นี่ก็เป็นเก้าด้วยนะ
เก้าหนึ่ง เก้าเก้าเนี่ยพ่อ
อืม
อืม
กาห้อง
ค่ะอ๋อเก้าเก้า
หนึ่งเก้า
โอเค แต่ว่าลูกปัดที่น้องแน่นนับมีสองเส้นนะครับเส้นหนึ่งมีห้าเส้นเส้นที่สองมีเจ็ดห้าเจ็ดนะครับแต่ว่าร่วมกันได้สิบสองเม็ด
ถูกต้อง
ไปเบิ่งฟังผลบางช่วงรอเลขถูก
เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อน
มาแม่มาเบิ่งโอ้ต้นใหญ่อีหลีเนาะ
แม่น
เพิ่นขึ้นนำขึ้นมาได้เพิ่นขุดแบบใด
แต่ว่าต้นนี้เพิ่นมีจอมปลวกขึ้นเดะน่ะ
ต้นใหญ่มากบ่แม่นเพิ่นเอาขึ้นจากหนองน้ำนี่บ่แม่น
น่าจะแม่นน่ะเป็นต้นตะเคียนเก่าแก่น่ะสี่ต้น
รากตะเคียนเนาะถูกตัดไปทั้งสี่ต้นเลยตัดแบบเก่าแก่เลยเด้แม่แสดงว่ามีคนมาตัดไปหลายสิบปีหรือหลายร้อยปีเพราะว่าต้นตะเคียนนี่เวลาลงน้ำเนื้อจะแข็งนะครับไม่มีผุนะครับท่านผู้ชม
ยิ่งแช่น้ำยิ่งแข็ง
แม่น
เอ้า
อิหยัง
เทียนคือเป็นจั่งซี้น่ะ
หนึ่งหนึ่ง
พ่อ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
แม่นหึ
ออกแล้ว
ออก
โอกาจั่งใดมาบินพักอยู่แถวนี้
อืมออกออก
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันอืมไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับ
จุดแม่ตะเคียน
ต้นใหญ่แห้งนะครับนี่หยังน้องแม่เอ้า
อิหยังน่ะ
ธูปล่มบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธูปล่มธูปล่ม
ฮะ หกห้า
อ่ะ
น้องแม่จับขึ้นมาใหม่เบิ่งดู
อุ้ย
เออแบบนั้นก็ได้
หกห้าตัว
ตั้งบ่อยู่นะครับแต่ว่า
ตัวที่สามนี่มันหยังล่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันนะครับอืมแม่น
เป็นหัวแหลมๆมันเป็นหกห้าหนึ่งบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่สามนะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าต้นใหญ่มากนะครับเพิ่นเอาขึ้นมาก็ยากเด้ต้องใช้รถเครนเด้นี่แม่น
ต้นใหญ่แรงเลยน่ะ
เอาขึ้นมาเลยเด้อจ้างก็ขึ้นเด้อว่าคนที่ออกขึ้น
ตะเคียนยักษ์ แม่น
พ่อมาเบิ่งอัน
หยังบ่ต้องแห้ง
อิหยัง โตอิหยัง
หยังบ่
บ่แม่นตัวอิหยัง
นี่เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเบิ่ง
อิหยังแม่
นี่เหรอบ่นั่น
เป็นตัวใดแม่
อืม
หนึ่งแปดบ่น่ะหรือแม่เห็นเป็นตัวใด
แปด
แปดหยัง
แปดแปดหยัง
แปดผักเลยนะผักเลยนะแปด
แปดหนึ่งบ่แปดสามแปดสามแปดสามแม่ทิพย์
แปดสาม
อืมอืมมีสามอย่างค่ะเรื่องเลข
อืม
อืม
พ่อเห็นไหม มีแปด
สี่เบิ่งน้องแนน
แม่ เห็นคือหนูบ่
มันชัดเจนไป
สามเจ็ด
สามแปดแปดสาม อ่าบ่เป็นหยังนะครับท่านผู้ชม
มันหลายรางวัลเนาะ
แม่น
ลอตเตอรี่
เอาไปดูเลขธูปกันนะครับท่านผู้ชม
หกห้าสี่
เอา
หืม
สี่ห้าหก
สี่
หกห้าสี่เลขเลี่ยง
สี่ห้าหกอ่านจากข้างล่างขึ้นไปสี่ห้าหก
สี่ห้าหกหกห้าสี่นะครับท่านผู้ชม โอ้ นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับกับแม่ตะเคียนทอง แม่นางสีต้นนะครับ หกกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กากระบินมาวนห้องกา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 อยู่ โอเคน้องแนน อ่ะ ลาท่านผู้ชมน้องแนนแม่ทิพย์ ตามต่อให้แล้วเนาะ
จ้า
ตามตัวให้แล้วค่ะ
น้องแนนกลับมาตามต่อให้แล้วในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูคลิปนี้เฮงเฮงรวยๆคำว่ายากจนขัดสนอย่าได้มีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแนนกับช่องอำพล channel แล้วก็ป้าทิพย์ channel ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า